สันวันนี้ครับเป็นไงครับ
โอ้เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่าตัวผมเองอ่ะคือ อยู่กับวัตสันมาตั้งแต่เด็กแล้วพอเราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางวัตสันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากและอีกทั้งวันนี้เป็นการเปิดตัวครีมกันแดดอันใหม่ของทางวัตสันด้วยก็คือ Dermaction Plus by วัตสันครับผมเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากแล้วมาเจอแฟนเต็มเลยครับผม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีหรือว่ามันอะไรยังไงที่เราจะบอกแนะนำต่อ
โอ้คือก่อนที่จะร่วมงานนี้ใช่ไหมครับบอกเลยว่าผมแบบความรู้น้อยมากเรื่องเกี่ยวกับพวกกันแดดอะไรแต่วันนี้เหมือนมาเอาความรู้ได้ความรู้ใหม่ๆในเรื่องของการใช้กันแดดแล้วคือบอกเลยว่าตัวครีมDermaction Plus ของทางวัตสันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่แบบล้ำกว่าที่ผมคิดไปเยอะมากๆครับผมใช่
มันคือล้ำไปอะไรยังไง
คืออย่างปกติคนทั่วไปจะรู้จักแค่ UVA UVB ใช่ไหมครับแล้วก็ Blue Light พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มีเรื่องเกี่ยวกับรังสี IR ก็คืออินฟราเรดเข้ามาด้วยหลายคนอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าอย่างเช่นพี่ๆทุกคนไปกินหมูกระทะอย่างเงี้ยหลายคนก็คิดว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือรังสีนี้มันทำให้หน้าเราเกิดกระแล้วก็สิวไม่ใช่สิวฮะเกิดกระแล้วก็รอยด่างดำได้แล้วก็ทำให้หน้าเหี่ยวได้ครับอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันเป็นความรู้ใหม่เลย ครับผม
ยิ่งแดดในเมืองไทยเนาะเจมเนาะโห
ใช่ยิ่งแดดในเมืองไทยอย่างพี่มาเดินห้างมาสัมภาษณ์ผมวันเนี้ยพี่ก็ต้องทากันแดดด้วยนะวันนี้ผมอันนี้ความรู้ใหม่เลยเป่าผมทำกับข้าวทุกๆอย่างเลยที่เกี่ยวความร้อนคือคุณสามารถเจอรังสีนี้ได้หมดเพราะฉะนั้นกันแดดตัวนี้สามารถกันรังสีตัวนี้ได้
เออ ให้พี่เปรมฝากหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากครีมกันแดดตัวใหม่ด้วยนะครับผม Dermaction Plus by Watsons นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดตัวใหม่ของทางวัตสันบอกเลยว่ามีทั้งหมด 5 สูตรด้วยกันมีแบบครอบคลุมหลายคนอาจจะมีคนที่ผิวมันผิวบางหรืออะไรสามารถเลือกใช้ที่เหมาะกับผิวของตัวเองได้ครับผมใครแนะนำเลยครับผม
วันนี้ฉายเดี่ยวเนาะ
ใช้เดียวครับ
เออยังไงบ้างเออพี่บุญเขาแบบ ไม่ได้มาร่วมงานด้วยกัน
วันก่อนพี่บุญก็ฉายเดี่ยวไปแล้วครับผมก็วันนี้ถึงคิวของผมบ้างหลังจากที่โอ้โหไม่ได้ออกงานเดี่ยวมาประมาณ
อ่า
กี่เดือนแล้วนะหลายเดือนมากเลยครับผมเพราะว่าด้วย ไทม์ไลน์ที่โอกาสการรับงานงานเดี่ยวไม่มีด้วย
อืม
ใช่อันนี้ก็เป็นครั้งน่าจะครั้งแรกในรอบหลายๆเดือนที่มีโอกาสรับงานเดี่ยว
พี่เขามีแบบบอกมาให้สู้ๆหรือให้กำลังใจอะไรยังไงไหมครับเปรม
ก็มีครับผมอย่างผมเข้าไปดูในทวิตเตอร์เขาก็แบบว่ามาดูผมเยอะๆนะแบบว่ามาเชียร์ผมเยอะๆนะแล้วก็ แบบส่งรูปผมมาอะไรเงี้ยคือเขาก็ไปแบบทำ interact กับทางแฟนๆที่จะมาวันนี้ด้วยคือพี่บุญเหมือนเป็นคนแบบว่า support หลายๆอย่างอย่างผมมาออกงานเดี่ยวเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่บุญยังมาช่วยแบบทำแบบ ส่งกำลังใจให้ผมด้วยเลยแต่ว่าวันก่อนที่พี่บุญออกงานเดี่ยวผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยฮะ
อืม เหรอ
ใช่ครับก็รู้สึกผิดเบา
อืม เออแต่พลังแฟนคลับเราก็สายเดี่ยวก็หนาแน่นพอสมควรเยอะเลย
ดีใจมากครับเพราะว่า โอกาสที่ได้ออกงานเดี่ยวค่อนน้อยมากๆแล้วพอมา
อืม
แฟนๆเยอะเลย ก็ดีใจมากๆครับ
งานคู่มันจะมีโอกาสได้เห็นไหม
โอ้จริงๆส่วนใหญ่ที่ไปงานมาก็เป็นแต่งานคู่นะครับผมใช่
อืม
แล้วยิ่งช่วงหลังจากนี้อาจจะแบบว่างานคู่อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าผมกับพี่บุญจะไปทัวร์แฟนมีตด้วยกันแล้วก็เพื่อนๆในเรื่องเชือกป่าน
อย่างล่าสุดวันเกิดเนาะ
ครับผมวันเกิดฮะ
moment แฟนคลับโอ้โหมีแบบทำกิจกรรมดีๆร่วมกันด้วยกับแฟนคลับทำยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับจริงๆตอนแรกก็มีวันที่8มีนาก็คือพาแฟนคลับไปบริจาคเลือดครับผมปีนี้ผมก็ได้ร่วมบริจาคเลือดด้วยก็ คือวันเกิดทุกๆปีผมทำเกี่ยวกับโรงเรียน มาทุกๆปีแล้วปีนี้เลยอยากทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลครับผมก็เลยชวนแฟนคลับไปบริจาคเลือดครับตอนแรกผมคิดว่าแฟนคลับ จะกล้าไปเหรอเพราะว่าบริจาคเลือดหนึ่งคือข้อกำหนดการในการบริจาคเลือดมันเยอะมาก
อืม
หลายคนเรื่องสภาพจิตใจที่อาจจะกลัวเข็มอะไรเงี้ยแต่วันนั้นไปมัน90กว่าคน 90กว่าคนที่ไปบริจาควันนั้นผมซึ่งผมดีใจและแบบ respect แฟนๆที่ไปวันนั้นมากๆเลยแล้วก็บวกกับวันที่12มีจัดงานเกี่ยวกับเป็น fansign เล็กๆครับผมรับแค่200คนอะไรเงี้ยก็เป็น งานที่บรรยากาศเรียบๆง่ายๆทุกคนที่เข้างานไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเป็นผมกับทีมบ้านที่ออกเป็นค่าสถานที่ค่าจัดการทุกอย่าง
อืม
เป็นเหมือนกับการคืนกำไรให้แฟนคลับแล้วกันแล้วเราได้เจอแฟนคลับด้วย
บรรยากาศวันเกิดพี่บุ๋นก็มีน้องของขวัญก็มีให้เราด้วยนอกจาก
<laughs> อวดเลยแล้วกันใช่ครับผมพี่บุญเขาก็ซื้อแหวนมาให้แล้วก็
จ้ะ
ร้องเพลงที่ทำขึ้นมาใหม่ให้ผมในวันเกิดด้วยครับ
อันนี้คือเขารู้ใจเราหรือว่าเรา request ไปหรืออะไรเราเอง
ไม่ได้ request อะไรเลยครับผมตอนแรกผมก็คือตอนแรกวันงานผมไม่คิดว่าพี่บุญไปด้วยซ้ำเพราะว่าพี่บุญเขาบอกว่าเขาจะไปทำธุระที่ต่างประเทศผมก็โอเคงั้นคงไม่ได้ไปเพราะว่าวันที่12มันก็
ครับ
delay วันเกิดผมมาค่อนข้างนานแล้ว
อืม
แต่เขาก็มาเซอร์ไพรส์ผมในวันนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจมากๆพี่บุญเป็นคนที่ทำให้ผมตกใจได้ตลอดครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
อืม แสดงว่าเขาเซอร์ไพรส์แบบเราเก่งเลยเราไม่สามารถจะรู้ให้มันมากกว่าเซอร์ไพรส์
ใช่ในหลายๆครั้งครับผมคือผมรู้สึกว่าพี่บุญเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการเซอร์ไพรส์เรื่องของการที่จะทำให้อีกฝ่ายที่ได้รับรู้สึกดี เขาเก่งในเรื่องนี้
ก็มีบอกอวยพรหรืออะไรอย่างนี้เราไหมครับ
ก็มีครับผมมีแบบมีเยอะมากๆอย่างวันเกิดผมเขาก็ไลน์มาหาคนแรก
โอ้
ว่าแบบ
ย
อวยพรผมคนแรกเที่ยงคืนเป๊ะเลยแล้วก็บวกทั้งในแบบว่าในวันงานด้วยที่เขาแบบว่า
อืม
มาร้องเพลงให้ผมแล้วผมก็บอกว่าไม่ต้องบอกอะไรความรู้สึกอะไรเยอะนะเพราะว่า สองคนเราเองอะเรารู้จักกันดีอยู่แล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
รู้ใจกันอยู่แล้ว
รู้ใจกันอยู่แล้ว
เอออ่ะพี่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่มันมีแบบประกาศออกมาว่ารักษาสิทธิความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวให้กับเปรมอะไรอย่างเงี้ยคือนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นกับเปรมครับ
ครับผม ครับผม ฮะ คือจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับแต่ว่ามันเป็นการที่มีแบบว่าแฟนคลับเขาอาจจะเฮ้ยอันนี้รถน้องเปหรือเปล่าเขาอาจจะเดินเข้าไปดูแบบแล้วก็เข้าไปส่องส่องนิดหน่อยแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรแต่ว่าผมก็ต้องให้ทางบ้านประกาศถึงแบบว่า
อืม
ขอบเขตในการที่แบบว่าจะให้ความเป็นส่วนตัวของผมจริงๆซึ่งผมเข้าใจแฟนคลับนะว่าคือเขาแค่ส่องส่องดูอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเป็นการแบบว่าค้ำไว้ก่อนนะครับค้ำความปลอดภัยไว้ก่อนครับผมใช่
มันเคยเจอหนักถึงขั้นแบบไปคุกคามหรือไปประชิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมหรือว่า
เออจริงๆจริงๆผมไม่เคยนะครับเพราะว่าแฟนคลับด้อมผมแบบว่าเอาจริงๆคือเขาแบบว่าให้เกียรติผมแล้วเขาก็แบบให้ คือเวลาส่วนตัวหรือว่าความเป็นส่วนตัวของผมมากแล้วคือ ผมแบบไม่ต้องมานั่ง worry ว่าจะมีใครขับรถตามหรือว่าจะมีใครแบบว่า มาทำอะไรเกี่ยวกับผมนะครับคือทุกคนแบบให้เกียรติผมหมดแล้ว
มาตรการมันจะแบบหนักขึ้นหรือว่าถึงขั้นมีความบริการหรืออะไรอย่างนี้มันจะไม่
จริงๆไม่ถึงขั้นนั้นครับผมใช้ไม่ถึงขั้นนั้นอาจ
ถึงขนาดนั้น อืม
คือจริงๆก็ดูไปตามสถานการณ์ครับเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับก็น่าจะรับรู้ในสิ่งที่ทางบ้านแล้วก็ทางผมประกาศออกไปแล้วว่าเออจะเกิดอย่างนี้ขึ้นนะเขาน่าจะเข้าใจ คือครั้งที่เจอเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร
เออ สำหรับส่วนตัวเรามันก็เป็นแบบคุกคามหรืออะไรที่แบบเราต้องแบบรักษาระยะห่างหรืออย่างนี้ไหมครับ
จริงๆไม่ได้ถึงผมไม่ได้คิดแบบถึงขั้นเลยว่าต้องรักษาระยะห่างกับแฟนคลับ
อืม อืม
หรืออะไรแต่ว่ามันมีผมที่ออกกำหนดการนี้มาในกรณีที่อาจจะมีแฟนคลับบางคนที่เขาแบบว่า ไม่ประสงค์ร้ายจริงๆอ่ะหรือว่าอาจจะถ่ายรูปรถผมหรือว่าแบบไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะใช่เราก็กันไว้ก่อนมากกว่า
อืมอืม
แต่ไม่ได้มีมาตรการที่จะแบบโอ้จ้างการ์ดเดินอะไรอย่างเงี้ยไม่เลย
โอเค ขอบคุณเปรมค่ะ
ขอบคุณครับ ครับโอเคครับได้ฮะ
เออ แล้วหันมาทางนี้นะครับ โอเคขอบคุณนะเออหวัดดีประกาศไปโอเคลูก
ครับ
โอเค
โอเคครับ